สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับวันนี้เลยมาสอนวิธีการใช้งานก้านปัดน้ำฝนนะครับที่อยู่ในรถยนต์ของ Ford Ranger อันนี้จะเป็น Ranger Wildtrak นะครับผมถ้าใครพร้อมจะรับชมกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ก่อนนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับวิธีการใช้งานก้านปัดน้ำฝนนะครับก้านปัดน้ำฝนของตัว Ranger เนี่ยก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าเราจะใช้งานแค่ 1 ครั้งนะครับเราดันลงนะครับอันนี้ก็เป็น 1 ครั้งนะครับนี่เลยให้ดูอีกทีนึงนะครับแบบนี้ถ้าเราจะให้เขาขึ้นเป็น auto นะครับตัวนี้ก็จะมีปัดน้ำฝน auto ด้วยนะครับดันขึ้นไป1แก๊กแบบนี้นี่นะครับก็จะขึ้นเป็น auto แล้วนะครับถ้าดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบปัดตลอดแบบช้าๆนะครับแบบนี้และขึ้นไปสุดเลยก็จะเป็นปัดตลอดแบบเร็วนะครับมี4ระดับให้เลือกนะครับมีแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น auto แล้วเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นตัวปรับความ sensitive นะครับของตัวน้ำนะครับล่างสุดก็คือมีน้ำ น้อยนะครับเขาก็จะปัดแล้วหมายถึงว่า มีน้ำค่อนข้างเยอะแหละเขาถึงจะปัดนะครับอันนี้ก็จะ ระดับความ sensitive นะครับนี้ก็พอบนสุดมีน้ำนิดเดียวเขาก็ปัดให้แล้วนะครับผมถ้าเราจะใช้น้ำปัดน้ำฝนทำยังไงก็ดันตัวนี้นะครับก้านปัดน้ำฝนตัวนี้เข้าหาตัวแบบนี้นะครับก้านปัดน้ำฝนเขาก็จะ ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีน้ำแล้วเขาก็จะปัดให้เอง auto แบบนี้นะครับผม ดันออกจะไม่มีนะนี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีใช้งานก้านปัดน้ำฝนในรถยนต์ Ford Ranger Wildtrak นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ